กินแล้วครับ กินแล้วใหญ่โอ้โหใหญ่ด้วย
นะครับ
โลอะไรโลสอง
โลซ่อง
สวัสดีครับ เปิดคลิปซะหน่อย กล้องอาจจะโยกนิดนึงนะจ๊ะ ครับมากับไตแบงค์นะครับไตแบงค์ นี่ต่อไปเดี๋ยว จะเปิดทำการ รับนักตกปลาเลยนะครับไตแบงค์นะครับ รอชมเลยฮะ เดี๋ยวเล่นเป็นเบ็ดมือนะครับครึ่งลง ตีน้ำ เป็นการเรียกปลากดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันเสียงดังแล้วมันจะไม่เข้านะครับ ปลากดชอบ เสียงดังๆแล้วเขาจะมาดูนะครับมันเป็นปลาที่สงสัยเหมือนชะโด เป็นปลานักล่า จะเห็นในหลายคลิปอย่างลุงน้อยอย่างเงี้ยฮะ ไปติดตามชมได้ครับเขาตกเขาจะเคาะกัน กินแล้วครับ กินแล้วใหญ่โอ้โหใหญ่ด้วยโอ้หลุด้
นะครับ โอ ใจเย็น
เฮ้ยยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ไม้แรกเลยหนุ่ม เป็นไงชันลงด้วย
สุดยอด
นี่ครับเหลืองอ่อยเลยครับผม
หวานเจี๊ยบมาเลย
หวานเจี๊ยบครับผม ดูนะฮะที่ปลายมือนะครับจะยกเพื่อชั่งดูว่าปลามันเข้าไหม ชั่งดูนะครับ แล้วก็กระแทกตะกั่วให้มันลงพื้นเป็นการเรียกปลาอีกอย่างหนึ่งนะครับสาเหตุที่ยก แล้วเราก็จะชั่งดูว่าปลามันเข้าหรือยัง ถ้าเล่น handline นะครับจะประมาณนี้ ถ้าไม่มีตัวเข้าหรือมันเงียบเราก็จะเคาะ เรียกดูอีกถ้ามีตัวมันก็จะมาดูอีกครับได้ยินเสียงก็จะมาอีกหรือดีดอีกอันนึงก็คือ แบงค์
ใช่ดีน้ำ
ดีดน้ำ เคาะนะครับถ้ามีตัวมันก็จะมา จากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ยกดู บางทีปลาเล็กมันจะเล็มนะเราจะรู้เลยปลายนิ้วเรา เหยื่อมันจะหมดนะ สาเหตุที่เขายกกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าน้ำแรงอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ยกหรอก หมายไหนที่เป็นหมายน้ำแรงๆเลยมันจะไม่ได้ยก
น้ำมันจะดึง
แต่เนี้ยน้ำมันไหลเบานะครับ หน้านี้มันไม่ใช่หน้าน้ำนะไม่ใช่หน้าน้ำแดงน้ำจะไหลเบา แล้วก็จะมีน้ำเอ่อน้ำหยุด
ใช่
นะ นี่ต้องมาคนพื้นที่นะครับถึงจะรู้นะ บางแม่น้ำมันมีน้ำหยุด นะครับเพราะมันเชื่อมลงไป หาทะเลนะครับ ไม่มีตัวขึ้นมาดูเหยื่อ ว่ามีปลาเล็กตอดนี่หมดแล้ว กินไงแบงค์
วิ่งปูด
อธิบายหน่อย ปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เข้ามามันจะเล็มเล็มเลยแล้วพาวิ่งเลย
มันจะเล็มก่อน
ใช่
ส่งสัญญาณมาที่มือเราแล้ว
ใช่วิ่งเลย
จากนั้นก็กินวิ่งปืดเราก็ส่ง
วิ่งเลยปื๊ดส่งเลย เข้าคอหมด
เข้าคอ แต่ถ้าใส่สายหน้าใหญ่ๆหน่อยก็ จะไม่ค่อยกลืนหรอก
ใช่ติดคอปาก แล้วไม่ค่อยขาดด้วย
อ่อยนะครับ ทิ้งอ่อยลง ให้อ่อยต้องอ่อยให้มันเหนือน้ำที่มันไหลนะครับสมมุติอ่อยทางนี้น้ำต้องไหลลงมาทางนี้ ทางนี้ไหลทางนี้เราก็ตกทางนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวมันตื่นตกใจอะไรนะ โอ้กินเลยครับ โดนเลยฮะ ลงปุ๊บกินปั๊บเลย นี่สวยด้วย
สวยโอ้โหเชือกออดอ่อยมากๆเลย
ฮะ
ออดอ่อยมากๆเลย
เลย ชันลงฮะ ไอเหลืองที่เราตามหาเนี่ยครับ ยังไม่ได้นี่เลยกินแล้ว เดี๋ยวนะวางก่อน วางก่อนนะ ถ้ามันมีตัวมันก็กินไม่ยากครับ ปึ๊บ
ตัวไม่ต่อ
มาแล้ว เก็บเล็กผสมน้อยครับผม ไปแล้ว โอ้โหมีแต่กอไผ่เต็มไปหมด ใหญ่ด้วยนะ
คู่นี้มันเข้าก็พายไปแล้ว
เข้ากอไผ่หมดเลย นี่ตัวใหญ่
โอ้ยเลย
ขาด ลา นี่ว่าต้องขาดอ่ะ
งานงอก โอ้แล้วกินดีด้วย
อ่ะนี่ สาย หน้านะดูเบ็ดเบอร์16อ่ะ ชิ่งหน้าเนี่ย40 ปอนด์นะครับ
ยังไม่หลอด
บางทีวัดขาดกับมือดูดิมันจะตัวใหญ่แค่ไหน ปลา ก็ใช้ชิ่งสัก ประมาณคืบ ไม่ต้องยาวนะเพราะว่า เราใช้ hand line อ่ะความรู้สึกมันไวนี่ลูกพี่มาแล้ว
สวยเปล่า
สวยเปล่า
สุดยอด
โลอะไรโลสอง
โลซ่า
ผลงานฮะผลงาน เมื่อคืน ไลฟ์สดยังมันอะ โอ้โห ยักษ์ทั้งนั้นเลย ไอตัวนี้เท่าไหร่ตัวใหญ่เลย
โลสี่
โอ้ตัวนี้ฮะ ใหญ่จริง